ต้มหอยพี่น้อง นี่ต้มไก่ เต็มหม้อเลยครับผม
ไปอีกแล้วมัน 9,000 ได้สิได้หยังละอะไร มันเห็นจักอันเนี่ย
ป้านวลตำบักหุ่งครับ ส่วน
เปล่าเฮ็ดเปล่าทำ
อันนั้นบ่อุ่น
อุ่นดอก กินต้มไก่แล้ว
สิบ่เสียบ่
เสีย
ฮะ อ่ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆ พี่น้อง ป้านวลตำนี่แซ่บอยู่แล้วล่ะ กินกับต้มไก่ โอ้ สีสันนะ ป้านวลตำแซ่บอยู่แล้ว
ตำมื้อแลงก็เอาใส่ นี่ถุง ไม่ได้ตำใส่
หอมหอม ไป หาข้าวหาน้ำกินกันครับผม ชิมมั้ง โอ้ มือ ผ่านผ่าน ไป กินข้าวกันครับ ตำมะละกอแซ่บๆ อยู่ทุ่งอยู่ทาคือเก่าครับ
มาเด้อ อยากกิน
มา
บักนาวค่ะ
หอมหอม
ผู้ใดว่าอยากลองมาลองมึง แซ่บอีหลีบ่ มาลองมึง อ่ะ มาเก็บลงไป ถ้วยสามเหลี่ยมเฮาอยู่ไส
โอ้นะ ต้มไก่
อุ่นค่าอีหยัง
น้องต่อต้ม
พีตีโย
แซ่บจังวะ สุดยอดเลย
ไก่อันนี้มันแซ่บจ้ะ
ลุกขึ้นอีนี่
ไก่ใหญ่
ต้องต้มเปียๆ ไก่ใหญ่ พวกน่ะตอนพี่น้อง มีแต่ตอนใหญ่ๆ กินกับตำบักหุ่งนี่เว้ย เต็มหม้อเนี่ย เห็นบ่ ตัวเดียว
ตาตักนี่ให้ตา ตากินกับต้มปลาแล้วพี่น้อง บ่เอาแล้ว โอ้ย
ต้มเต็มเลยบ่ตา
ตัวเดียวเนาะ ผู้เดียวเล่า
พี่ตัก
นี่
ถ้วย
อ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับผม
คุณหาลงข้างใต้คุณลูก จะมีสองคนกินต้มหอย
เบิ่งลุงใด แกะบักหอย อันนี้กินดิบกับตำบักหุ่งเลย ขาดิบขาดิบ
ขานี่ถือไฟไว้เด้ สาร
นี่นั่งข้างแดง หาพ่อจ้า
นี่นั่งข้างเย็นก็ได้มั้ย
เอาเขานี่
เอาอะไรไปทั้งคุณ เอาจานเอาเขามากันยกกัน
นั่นแหละมัน
ไปโลดบ่กิน
เอาไปเลย
กูก็บ่กินเขาก็บ่อยาก
มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง มามา ต้มไก่แซ่บๆ
เอาบักแตงกินนะ
เอานี่บักแตง เอา
เอามา
เดี๋ยวก่อน
เข้าเหรอเปียได้เลยเนี่ย
เอาแบ่งไปทางนั้นนั่นอีก
โอ้ ตำบักหุ่ง
โจกของไม้ละ โจกของมา
อืม
ก็ตำบักหุ่ง
ข้าวไฟ
เดี๋ยว
ใส่จาน
เราต้องหาเรื่องดีกว่า
อืม เอา
ต่อไปเลย
เออ
กินเลย
เอา เอาเขาอีหลาว่าตื่นบ่
ดีมาเจอกัน
จะต้องเห็นมันไม่
ได้จานเลย
ฮะ แบ่งบักหอยไปทางคุณนะ ใส่ละแนวจิ้มมัน เอามาแม่
มาแม่แบ่งให้
เอาตอกก็ได้ตัวเท่า
มาแม่แบ่งให้ เอากินซ้ำนั่นเล็กน้อย
อืม
จิ้มแจ่ว
กินแล้ว
เออ นี่อย่างคือเอามาไว้หลายแท้
ฝากเนี่ย
แค่แค่หยัง
เอาอ้วน
ฝากเนี่ย ฝากเนี่ย
ฝากเนี่ย
เกี่ยวด้วยตอน
มันเย็นใจนี่เหมือนนี่
ยังก็
เขายืดเอาดอก
หยาแล้วมันห่มแล้วพัดลมมันพัดพอดีเลย
โอ้ย เหี่ยแตกฮ้อนหลาย
ฮ้อนเลยเขาเมียในบ้านแล้ว
เขาเมียไปทำไม
มันเย็น
เนี่ยพนับคะแนน
เนี่ยไปเมืองพนับคะแนน แม่บีกับพ่อได้ไปใส่สีไปใส่สีเด้อ เอาผักไหมแม่เนี่ยผักลวก
ที่ไปสุดท้ายให้เพิ่นประกาศเอา พอดีแบตโทรศัพท์หมด
ได้ได้
บ่มีผู้โทรนำได้
ว่า
มีบ้าง
เอาหั่นล่ะ
มันแล้วบ่แพ้
มาเด้อแพ้อีแม่แล้วกินข้าวบ่แซ่บเด้อค่ะ บ่มีมึง
เอิ้นคนอิ่มครับ
อืม
เอาแม่ หันไปเบิ่งแม่
อ่า
เอ๊ะ
อ่า
จากเวลา
เออ ยิ้มเว้ย
นอนซื่น
อืม เนาะ ดี เริ่มดี
นอนบ่ซื่นบ่ยิ้ม
ได้ยินเสียง
มาลูกมา
ได้ยินเสียงสวยเสียง
มาลูก
โอ้
นอนโดน
โอ้ อีหนัง
ส่วน
อีหนัง เอาปีนปีนดู
ต้องแสบอยู่
เอาปีนปีนให้อีหลาดู
มากเลย
นี่แห้ง
เออเออเออตายตายลงหนีเด่น โอ้ตาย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  โอ้ยเออตายตาย
เดี๋ยว
หอน หอนเลยสุดหอน
นั่งลงเลย นั่งลงหันละ
นั่งลงไว้
โอ้
เอาน้องเนี่ย
หมดบ่
แม่ปีนปีนอยู่
แค่ปีนปีนอย่างฟัง
โอ้ยป้าเย็ง
เต็ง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 
เสือ
นอนตื่นขึ้นบ่มีอะไรเด้อ
พอเลย
มันก็ม้วนแบบแรงขึ้นไปลอยเลย
กินบ้านไหนได้ลูก ฮะ อิหยัง แม่ออยไฟ เอาโลดนั่น ถ้าวันนั้นให้แม่นะ เอามันเปียอยู่ดอก อยากกิน
เปียอยู่
เลยพอดี
เอาเลย
เนาะ มันแม่ถือข้าวเอาอยู่นะ มันเคลียร์ดีๆ
อันนี้แฮน
เย้ อารมณ์ดี นอนอิ่มแม่นบ่ เออ เอิ้นบี เอิ้นบี เอิ้นเขา ใส่ยาไปใส่ เอิ้นยากันน่ะ เอิ้นยาไหม
สดแต่น้ำแซ่บ
ไปกินข้าวแม่ไป
เอาให้มัน ให้พิมพ์เนี่ย นี่อันนี้ไหม
มันจะไปกินข้าวแล้ว
มันจะไปกินข้าวแล้ว พี่น้อยพานกันแล้วไปเอาให้แม่มั้ย
กลับเด้อแม่แพ้ตกไก่
กินก็
เรือผัก
ก่อนเขารวดก่อน ถ้าผัวมันอิ่ม เอาว่าตอนเลียดน่ะ
โอ้ย
เอาว่า
ไปแล้ว ตับ ตับ
เลย
ตอนเลียด
เอาบ่พิมพ์
กินโลดเจ้านั่น พี่เอามาให้มาแล้ว
มามา
หนังมันแซ่บ
แม่นเจียพอดี
มันหนังไก่ปลามันแซ่บ
ใจมัน
ของเราพอดีนะ
เอาแล้ว
อันไหน มันน่ากัดฟันเพื่อนกัน
แซ่บ
อืม
เดี๋ยวแม่งไปไหม
มันบ่แซ่บปานใด
จำมาก็บอกไว้
พอแล้วบอกว่าห่อต้มปลาไม่กินน้ำมันนะ
เพิ่นต้มปลาคอไงเลยผู้เดียว
ก็เหมือนเป็นว่าขาดไป บอกว่าตายที่หัวขาด
เรากินแต่หัวกับใส่แล้วว่ะ
อืมเดี๋ยวจงไว้
มื้อนั้นเราก็ต้มสู้ไปกินอยู่ในบ้าน
นี่สมัครเสียงของ จงหัวปักรถไป
เอาอีหลีบ่พอติ
อืมจงเลยต้อง
เออเอาไว้คือเก่าหั่นล่ะเอาแต่หัวกับใส่แม่นอยู่บ่พอเออติ เรื่องอะไรขากันบัดนี้ เจ้าก็บอกเอาหัวกับใส่พุ่นน่ะ
เออ
กินหยัง กินหยัง
อืม
กินข้าว
เนื้อ
เดี๋ยวบอกเลยว่ามาแล้ว
อืมพอดี
เฮ็ดดีจังไปหยอก
อ่า ข้อนี้บริเวณคมเย็น
กินเหนียม ไม่ว่า เหนียมไม่
เออตาย
พอแล้วโอ้ไตขอนด้วยนี่เลย ก็ได้ไปด้านหนึ่งเลย
ต้องกินดอกผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาบ่ให้กินไต
ไปหากินได้หนัง
ไปไหนเท้ากินได้หนัง
อืม น้ำ
กินลูกกิน
อ่า มาคนได้นะเฮ้ยไป
เอา
แซ่บ
เอาเต็มอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บ เมาเหรอมาเลย
เต็มอยู่เขา
สุดยอด ครับ ไปก่อนพี่น้อง แซ่บมาก แค่ว่าป้อนข้าวเน่ๆอยู่ ให้มาท่านกิน เดี๋ยวกินครับ ไปก่อน สวัสดีครับ